คาสิโน
ทำไมไม่แกะ
ก็คนละขวดไง
มันใช้คาสิโนเหรอ เป็น อะไรนะ โลโก้ของคาสิโนรอยัล เขาอ่านว่ารอยัลหรือรอยัล รอยัล อันนี้อะไร
คุก เครื่องเคียงมาแล้ว
เคียงเคียง เราหิวข้าว
เออที่ใส่
สั่งเยอะแยะไปหมดเลย
เครื่องเคียงสามารถเติมได้ตลอดเลย
นี่เจ๊สั่งนี้นะ น้องนี่นินสั่งนี้ เดี๋ยวจะกินปิ้งย่างกันด้วยนะ เราจะดูน้องเอาอะไรมาให้ กิมจินี่คือเครื่องเคียง
นี่ไงเครื่องเคียง
ประหนึ่งอยู่ที่เกาหลีเลยนะเนี่ย
มีกระเทียมด้วย
ยกเกาหลีมาที่นี่เลย นี่มีกระเทียมเกาหลีด้วย นี่เรากินอยู่บรรยากาศ outdoor นี่ ไม่อยากจะบอกเลยว่ามีอะไรมั่งดูเอาเองนะ
ถั่วงอก น้ำจิ้มสูตรใหม่
น้ำจิ้มสูตรใหม่ด้วยนะ เป็นน้ำจิ้มเกาหลี
พริกเป็นพริกเลย
โฟกัส น้ำจิ้มหน่อย สูตรใหม่ นี่ อันนี้ขึ้นน่าจะเป็นยำเนาะ
ต้มยำ
อันนี้น่าจะน่ากินมากเลยว่ะ
นี่กิมจิ กิมจินี่แบบของเกาหลีอยู่แล้ว เป็นไง
อยากชิมอ่ะ
น่ากินเลย
ชัด อันนี้หมูนี่สำหรับ
อื้อหือ
เตาย่างหรือเตาย่างมา
แพ้แล้ว
ก็
เราจะแพนไปทีละ อย่างทีละอย่าง อันนี้คือแบบเหมือนเป็นบรอกโคลีลวกแล้วก็ด้วย มายองเนส นี่คืออะไรเห็ด เห็ดแน่ๆเลย เฉียวแล้วก็จะมีชุดผัก ก็มีนะซอสมา2ขวด อ้าวอันนั้นของเจเหรอนึกว่าของน้อง ไหนซอยให้ดูหน่อยสิ ซอยสิ ซูดซูดซูดให้ดูหน่อยซูด <laughs> ต้องซูดดังๆหนึ่งจะแปลว่าอร่อย อะไร ต้องพูดว่าอะไร ภาษาเกาหลีอะ โออิชิ
มาญี่ปุ่น
อันนี้ญี่ปุ่นเหรอ โออิชิ นี่ มาแล้วเตามาแล้ว นี่เตาก็จะมาวางตรงนี้
เดี๋ยวรอเตาสักครู่นะคะ
น้ำอะไรอะน้ำซุปเหรอ
เป็นคำธรรมดา
อ๋อ น้ำธรรมดา
ใจเย็นน้ำมัน
ไม่ถาม เอาความรู้ <laughs> ที่บ้านไม่มีเตาแบบนี้ มันก็เสียบปลั๊ก จะมีปลั๊กอ๋อมันเป็นไฟฟ้านะ
ที่บอกแล้วเป็นไฟฟ้า
แล้วนี่ก็เป็น แบบ glass กินใหญ่กินใหญ่ หิว หิวใช่ไหม ไม่ค่อยจะหิวเลยนะ โอ้โห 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 หิว หิวแล้วสิ หิวแล้วสิ ถ่ายรูปแล้วก็ขำกันอีกแล้ว
แกล้งพี่
ไหน <laughs> โอ้โห วาซาบิก้อนนี้ กินแล้วตายกันไปข้างหนึ่งเลย แล้วเราก็จะโชว์เทโค้กนะ คือฉากหลังก็เป็นหน้าเจ๊
กินเครื่องเคียงไปก็อิ่มแล้ว ครับ
มาแล้ว ค่ะ
อ๋อ ไอปลั๊กไฟนี่ไว้สำหรับพัดลม
นี่ความแรง
อันนั้นไม่ทำอย่าง
พัดลม
อ๋อ
ถ้ามันแรงมากก็ผ่อน
วางตรงไหนแล้ว
เต็ม
จัดเรียงเจ๊จัดเรียงดูลูก
โต๊ะไม่พอ
เคลียร์พื้นที่
โต๊ะไม่พอ เนื้อโต๊ะเล็กเกิน
ตัวเล็กเกินเหรอ
การไม่แท้ไป
อันนี้คืออย่าง พ่อสั่งเหรอ
เนื้อ น่าจะเป็นเนื้อหมูมั้ง
ฮะ
นี่
สันนอกสันใน
สับไหน
สันใน
โอเคเดี๋ยวไม่ใส่หรอก
นู่นหมูสามชั้น หมูสามชั้นอยู่นู่น อุ้ยร้อน โฟกัสหน่อย
มาย่างได้เลย
นั่นไงที่ชีพ
มือสั่น มือสั่น ขออภัยท่านผู้ชม มือสั่น มันอยู่ไกล นี่มันหมูอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องใส่เหรอ
ไม่ต้องใส่ใส่ไหม
ไหนมันหมู
นี่ไงมันหมูหนึ่งชิ้น
นี่ ไม่ต้องใส่
มันต้องทาก่อนไหม
ไม่ต้องเท้า นี่ก็สามชั้นก็อลังการสามแล้วเนี่ย
ไอ้ย่างโชว์หน่อย ย่างโชว์หน่อย
เนี่ยเขามีกรรไกรมาให้เราตัด
ตอนนี้ไฟยังใหม่ๆอยู่
วางไปเลย
เขาก็จะมีกรรไกรให้หนึ่งอัน ที่คีบ
แล้วก็มี
อันนี้สันในนะครับผมเนื้อสันในหนาๆนุ่มๆเลย
โฟกัสหน่อย โฟกัสหน่อย
หนาๆนุ่มๆของดีเทคนิคไม่ต้อง
โอเค สวยงามวางลงไป เราไปให้ท่านผู้ชมดูว่า สีสวยมาก อันนี้คือแบบคลุกซอสมันก็เลยสีแบบสวยสวย เต็มจอไปเลย ให้ดูเต็มเต็มจอเลย ดูมุมนี้มุมนี้ มุมกล้องมุมกล้อง แล้วก็ดูเจกิน
อันนี้กับอันนี้ไม่เหมือนกันเหรอกิมจิ
มันเป็นเครื่องเคียงมันจะมีหลายอย่าง
อันนี้มีสาหร่าย
ใช่แล้วเลือกกินได้เลย
ไปกินก่อน
อันนี้จะเป็นยำผัก
อืม
กินแก้เลี่ยน
ราเมงได้เยอะมาก
อิ่ม
ยังมีชูชีอีกนะ อย่าลืมโลอะไรเยอะแยะ
ต่างไม่บรรยะบรรยัง
<laughs> สั่งตอนหิวก็เป็นอย่างนี้แหละ <laughs>
เฮ้ย
โอเค
ราเมงกับแค่แซลมอนโร
เดี๋ยวเรามาดูตอน
ไปหมดไปหมด
เดี๋ยวเรามาดู
ของพ่อก็สั่งแค่สองอย่างนะ
เห็นแต่ข้าง เห็นแต่ข้างพ่อ หันหน้ามา
วาซาบิ
<laughs> ดูเทียบหน้าพ่อกับแม่นั่งนิ้วใส่กัน นี่มันฝาแฝดชัดๆ
ฮัลโหล เลย
เดี๋ยวเราจะรอดูโร โลนะโร โลซูชิโร เจ๊กินจะหมดชามละ เนื้อเราก็เริ่มจะ สุกแล้ว สีจะเปลี่ยนไปจากเมื่อกี้นะ
มาอีกแล้วเป็นไงนะครับโอ้ยเนี่ยน่าถ่ายสุดๆเลยว่ะ
เอาตู้เพิ่มไหมครับ
เอาตัวเพิ่มไหม
เออสงสัยจะได้เอาโต๊ะมาต่อเพิ่มโอ้ยนี่น่าถ่ายมากเลยโอ้โหอลังอลังชอบชอบ
Happy birthday to you อ่ะไม่ใช่
โอ้สุดยอดเลยอ่ะอันเนี้ยอลังอ่ะ
เหมือน Happy birthday to you เลยเนาะ
พ่อบอกแล้วว่าพี่ชอบทำอันนี้ไงพี่ชอบทำอันนี้มาพ่อพี่ชอบสั่งตัวนี้แต่พ่อเลยบอกเออพ่อไม่นานแล้วโอเคนะ สวยอ่ะ ยอดเลยอ่ะ
ถือไว้งั้นนะลูกถือไว้ ถือไว้แล้วก็ยืน
เดี๋ยวนี้กำลังมากำลังมามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ไง เออ
โอ้สุดยอดเลยครับโอ้
ต่อโต๊ะต่อโต๊ะให้ คือใครมาตอนนี้ห้ามเข้า
เคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่
อนุญาตนะครับ
อาเจวาง
ใจเย็นนะคะคุณลูกค้า เดี๋ยวเราบัตรที่วางให้นะคะ
วางได้แล้วเจ๊
นี่
ได้
อ่า
วางนี่ไหม
เฮ้ยทำไมเราต้องให้ขาที่เขาคืน
วางบนโต๊ะใกล้ๆเรานี่เจ๊จะได้คีบกินได้หรอก
เอ อสวยงามสวยงามครับผมโอ้ย
เออ
โอ้ย
สุดยอดเลยครับผม
ความบึ๊บ
ความบึ๊บก็ไม่สวยเลยเนี่ย
ครบทุกรายการแล้วนะครับ
ครบแล้วใช่ไหมยัง
เหลืออะไรเหลืออะไร
ครบแล้วครับ
อ๋อเอามาด้วยกันเลยอ
ได้ครับ
อ๋อเออ๋สวยสวย
อ
อันนี้ของใคร
สวยโอเคขอบคุณครับ
ต้องการอะไรเพิ่มเติมก็เรียกได้นะ
ครับ
ค่ะ
นี่ของใคร
เดี๋ยวมันมาพร้อมกันไงลูกนี่ไงชุดหนึ่งไงนี่ชุดหนึ่งไง
ของหนูเป็นสไป เป็นแซลมอน
ของพี่เป็นแซลมอนโร
แต่ของแม่เป็น spicy แซลมอน
นี่สไปซี่ของบนนี่ เฮ้ยสวยมากสุดยอดเลย
โอ้ยดูเนื้อด้วย
ดูเนื้อ <laughs> เนื้อไหม <laughs> ทุกคนแบบว่าตื่นเต้นกับบันไดนี้มาก
สวยจริงอันเนี้ยยอมรับเลย อลังการอ่ะ
ฮะไม่เอาข้างหลังไม่เอาไม่เอาไปด้วย
นี่ก็ถ่ายรูปกันนะครับตามสเต็ป
น้ำจิ้มเรียบร้อยไหม
ใช่แล้ว คือไม่จิ้มก็อร่อยแล้วคลุกซอสอ่ะคลุกซอสนี่เพิ่ม30 บาท แต่เราจะลองกินน้ำจิ้มดูเนาะ
อันนี้ซอสเทริ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ
ขอตัวกินไปเอ้ยขอตัวไปกินก่อนนะคะบ๊ายบาย
แล้วก็ติดตาม ตาม ติดตาม